วันนี้นะครับผมก็ได้มาหาเพื่อนของผมนะครับทุกคน เขาลุกจากที่ลาวนะครับ เขาได้โอกาสนะครับ เขามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับทุกคน หรือว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ตรงนี้ก็จะดูแบบแออัดนิดนึงนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ ก็ผมได้เจอนี่ก็คือเพื่อนผมมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับทุกคน อันนี้นะครับก็คือข้างบนหัวเรานี่ก็คือเป็นเส้นทางด่วนนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นรางรถไฟด้วยนะครับ ยังใช้งานอยู่อีกนะครับ เขาเอาไว้ส่งสินค้านะครับทุกคน อันนี้นะครับก็บรรยากาศตอนกลางคืนด้วยนะครับ ผมได้มาเจอเพื่อนของผมเขามาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าจะเป็นห้องที่จะสวยหรูสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้แหละครับสิ่งที่เพื่อนผมเขามาทำงานนะครับ ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอยู่ที่เมืองลาวนี่แหละครับ เขามาทำงานนะครับทุกคน ก็เรียกว่าเป็นคนที่เรียนด้วยกัน หรือว่าไปหากินอยู่ที่บ้านด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ แต่วันนี้เขาได้โอกาสมาทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาหาเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมจะอยู่เป็นคอนโดหรือว่าเป็นห้องเช่าแบบนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะครับ ก็จะอยู่ติดกับทางด่วนนี่เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็เพื่อนผมก็อยู่ตรงที่หน้าต่างนี้นะครับ โอ้ ก็มาหาเพื่อนผมตอนนี้ก็ประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ก็อยู่กลางทางด่วนแบบนี้นะ เขาก็จะทำเป็นบ้านหรือว่าเป็นห้องหอพักแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นห้องที่เล็กมากนะ สิ่งที่ผมเป็นคนลาวแล้วก็ได้มาเห็นนะครับ สิ่งที่เพื่อนผมเขาลุกตั้งแต่ที่บ้านนะครับ แล้วก็มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับทุกคน นี่ครับ ก็มีหลายห้องมากเลยนะ เนี่ย ก็จะเป็นหลายห้องแบบนี้นะครับทุกคน จะเป็นห้องที่เล็กมากนะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำหรือเป็นอะไรก็ที่แบบจะรวมกันหมดเลยทุกคน เนี่ย จะเป็นห้องเล็กๆแบบนี้นะ ถ้าทุกคนเคยอยู่เป็นคอนโดหรือว่าเป็นห้องที่แบบว่าเคยบ้านเล็กแล้วนะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นนะ อันนี้ยิ่งจะเล็กไปอีกนะ อันนั้นคือห้องน้ำนะครับทุกคน ไปฝั่งนู้นนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเพื่อนกันนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่คนลาวมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเป็นทางด่วนนะครับทุกคน โอ้ เป็นไงบ้าง สบายดี นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนผมนะครับ เขามาแต่ที่บ้านนั่นแหละครับ หรือว่ามาตั้งแต่ที่ลาวนะ ก็มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนี่นะครับทุกคน ก็มาหาหลายครั้งอยู่ แต่ว่าไม่เคยถ่ายคลิปนำ ก็เลยซื้อกับคงกับข้าวมาทำกินกัน เจ็ดลาบหยังกิน ลาบดิบหรือว่าจะลาบสุกกิน เนี่ย ห้องก็จะเล็กมากเลยนะครับ ทุกคนเคยอยู่แบบว่าห้องที่เล็กมากแล้วนะ ก็ยังไม่เท่ากับตรงนี้นะทุกคน และนี่คือห้องเพื่อนผมนะ ก็จะเล็กกันไปใหญ่เลยครับทุกคน เนี่ย เป็นไงบ้างอยู่ตรงนี้ รู้สึกโอเคไหม <laughs> โอเคอยู่เนาะ
ต้มนี่แล้วก็เหม็นขี้ควายเต็มบ้านเดียวกัน
<laughs> ไม่ต้มนอกอ่ะ เนี่ย ต้มเปียะทุกคน
ข้างนอกเหมือนเขาก็ทำลาบกันเหมือนกันนะ
ใช่
ได้กลิ่น
เขาก็ทำกับข้าวกัน แฟนเลิกงานยัง เหรอ
3 ทุ่ม
อ๋อ เลิก 3 ทุ่มเนาะ เนี่ย ก็เพิ่งขับรถมาทุกคน ฮ้อนมากเลย ก็นี่ครับ ก็มาทำกับข้าวกันกินนะครับ ตอนเราจะกลับกันทุกคน ก็เนี่ย ห้องจะเล็กๆ อันนี้คือค่าเช่าประมาณเท่าไหร่เพื่อน 2,000 นะครับทุกคน ห้องเล็กๆ ประมาณนี้นะครับ คือ 2,000 บาทนะครับ ผมก็เคยอยู่ห้องเล็กๆ กว่านี้นะ หรือว่าไม่เคยอยู่แบบห้องเล็กประมาณนี้เลยทุกคน แต่ว่าเคยอยู่ แต่ว่ามันเป็นคอนโดนะทุกคน แต่อันนี้คือเล็กมากเลย เขาจะเอาแบบว่าเอาเหล็กกล่องเนาะ กับอันเนี้ยเพดานเนี่ยเขามาทำเป็นห้อง หรือว่าเขาจะมาทำเป็นล็อกขึ้นทุกคน นี่ครับ โอ้โห ก็ดูเพื่อนผมเขาอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแออัดแทนนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ติดทางด่วนด้วย เสียงดังบ่นี่ นอนรบกวนบ่ เสียงดังอยู่เนาะ แล้วมันจะมีแบบว่าทางรถไฟด้วย เพื่อนผมเขาเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่รถไฟมานี่แบบ โอ้ คิดว่าแผ่นดินไหวนะ <laughs> อันนี้ฝนตกน้ำฮั่วบ่
ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าประเทศเขาหน้าฝนเนาะ
หน้าฝนเสีย
อันนี้ก็แบบเป็นชั้นดาดฟ้านะทุกคน ห้องนี้เล็กมากอันนี้ครับ เขาก็จะอยู่กันสองผัวเมียนะ เขานอนกันอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ก็คือแฟนผมนะครับ ก็มาด้วยกันนะครับทุกคน แต่ก่อนเราก็มาก็ทำกับข้าวกันกิน เนี่ยซื้อผักหอมผักหอมมาเรียบร้อยแล้ว <coughs> เดี๋ยวก็จะเฮ็ดลาบทางประเทศลาวกินกันทุกคนวันนี้แหละครับ นี่นะครับทุกคน ก็จะเป็นห้องเช่าแต่ละห้องแต่ละห้องไปแบบนี้นะครับ ก็จะมีผู้คนที่มาอาศัยอยู่เยอะมากเลยครับ ตรงนี้เยอะที่สุดส่วนใหญ่นะครับ สิ่งที่อย่างเพื่อนผมเขาบอกหรือว่าแนะนำผมมานะครับ ก็คือเป็นคนลาวนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันแถวนี้กัน เพราะว่าเขาจะมาทำงาน อันนี้เพื่อนทำงานนี่หยังนะ ทำงานอะไรนะ
พ่อบ้าน
ทำงานเป็นพ่อบ้านนะครับทุกคน หรือว่าทำงานอนามัยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ก็นี่ก็คือแบบเป็นเพื่อนผมก็จะอยู่แบบนี้นะ ก็นี่ครับทุกคน คำว่าเป็นหลังคาก็จะเป็นหลังคาสังกะสีแบบนี้นะครับ จะเป็นบ้านนะ ก็ถือว่าแพงมากเลยนะครับทุกคน เป็นบ้านล็อกแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ยังไม่ใช่คอนโดอีกนะครับ แล้วก็ยังราคาสูงมากเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพนะครับ อันนี้นะครับทุกคนก็คือเป็นตึกฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือเป็นคอนโดหรูแล้วก็สวยงามมากนะครับ ทางรถตรงนี้ก็คือเป็นทางด่วนนะครับ คือว่าใหญ่แล้วก็ความเจริญของประเทศไทยนะครับ แต่สิ่งที่เราได้เห็นนี่ก็คือเป็นที่แบบว่าเขาจัดขึ้นมานะครับ อยู่กลางคลองนี่ครับ แล้วข้างๆ นี้ก็จะมีเป็นเรือ สิ่งที่เขาขับเรือนะครับคน หรือว่าวิ่งไปวิ่งมานะครับ หรือว่าเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ ก็คือแบบบรรยากาศหรือว่าเพื่อนผมอยู่นะครับทุกคน โอ้โห ผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดแทนนะ ผมเคยอยู่แต่ห้องเล็กกว่านี้นะทุกคน แต่ก็ยังไม่เคยว่าจะเล็กขนาดนี้นะครับ <coughs> ทำงานไปด้วย แล้วก็จะถามว่าทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนี่เป็นยังไงบ้าง ดีกว่าเหมือนที่บ้านเฮาบ่
ดีกว่า
ดีกว่าเนาะ เคยเล่าให้ฟัง กลับบ้านไปทำงานเดือนหนึ่ง หรือว่าถึง 2-3 เดือน ยังไม่ถึง 10 ล้านเลย แม่นบ่
แม่น
อยู่บ้านเฮานี่หาเงินยากเนาะ กว่าได้ทุกบาททุกสตางค์มานี่คือแบบ โอ้โห เอาเป็นเอาตายเลย แต่อยู่ที่
กินมาละ
เริ่มแล้ว
<laughs> แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยนี่คือทำงานมันก็ง่ายเนาะ เขาเราแบบว่ามีงานการที่แบบว่าไม่หนักมากอะไรประมาณนี้นะ แบบเฮาทำงานอะไรเนาะ แต่ว่าค่าเงินที่นี่มันสูงกว่าเนาะ อยู่ที่นี่เท่าไหร่ เดือนหนึ่งก็ปาก็ 10 ล้านแล้วต่อเดือนใช่ปะ <laughs> อยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน นี่ครับคือเพื่อนผมนะครับ เขามาทำงานนะ นี่บรรยากาศทุกคนก็ตอนมืดๆ นะครับ ตอนนี้จะเข้า 3 ทุ่มยัง จะ 3 ทุ่มแล้ว
3 ทุ่มแล้วเนี่ย
นี่ครับ ห้องเล็กๆ นะทุกคน ก็บ่มีเครื่องของครับ ว่าสมมุติว่าเรามีของมีค่านะ อยู่ในห้องแบบนี้คือเอาไว้บ่ได้นะทุกคน เดี๋ยวห้องเขาจะงัดเอา <laughs> นี่ครับ บรรยากาศทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนผมเขาทำลาบให้กินทุกคน ทำลาบอยู่ทางบ้านเฮานี่แหละ นี่ครับ ก็ซอยเนื้อนะ เพิ่งซื้อเนื้อมาทุกคน แล้วเฮ็ดหยังกินอีก บอกว่าต้มเหรอ ต้มกระดูกหมูบ่
ต้มหมูไว้ใน
นี่ครับ โอ้ บรรยากาศทุกคน ทำกินกัน เครื่องครัวเครื่องใช้ก็มีอยู่เนาะ มีหม้อนึ่งข้าว แล้วก็มีที่ทำกิน มีถ้วยบวง ก็เหมือนแบบเราไปอยู่ เราทำงานที่บ้านเรา หรือว่าทำไร่ทำนานี่แหละ ห้องประมาณนี้นะ เหมือนเราอยู่ในกระต๊อบอะนะทุกคน อย่างสิ่งที่ผมเป็นคนลาว หรือว่าเป็นคนทางบ้านเดียวกัน หรือว่าเราทำงานอะไรแบบนี้นะ
โอ้ เปิ้นกลับเด้อ
ก็เห็นแล้วก็แบบเราไม่เคยอยู่ห้องเล็กอะไรแบบนี้นะ ก็รู้สึกเห็นแล้วก็ โอ้ย ก็มีความบรรยายนะ เพื่อนผมก็จะไม่ค่อยคุยนำ เพราะว่ามันขี้อายทุกคน คนทางบ้านผมอ่ะ เขาจะเป็นคนขี้อายมาก ยองถ่ายคงถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ เขาจะไม่ค่อยถ่ายกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูแต่ละห้องนะ หรือว่าไปดูแต่ละโซนนะครับ เขาทำอยู่ เรื่องการกินเขาเป็นแนวเลยนะครับทุกคน นี่ครับ เขาจะอยู่กันแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องเช่าหรือว่าจะติดๆ กันเลย ห้องหนึ่งก็ประมาณสัก 2 เมตรต่อ 2 คูณ 2 เมตรนะครับทุกคน ถือว่าเล็กมากเลยนะ แล้วห้องน้ำที่นี่นะครับ ก็คือแบบยังรวมอีกนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถือว่าอันตรายด้วยครับทุกคน นี่ครับ บรรยากาศนะครับทุกคน นี่ครับ โอ้โห ทุกคน สิ่งที่เราได้มานี่ก็คือแบบเป็นที่ล้างจานนะครับ มันจะมืดๆ นะนี่ครับทุกคน ความเจริญของประเทศไทยนะครับ อยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็จะโซนนี้คือว่าคนไทยเขาเรียกว่าเป็นสลัมก็ได้นะครับ หรือว่ามีคนไทยบ้างนะครับ หรือเป็นคนลาวคนพม่านะครับ เขาจะอาศัยอยู่แถวนี้กันนะครับ ที่แบบเยอะมากเลยทุกคน สิ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับ มาวันนี้นะครับ เพื่อนผมเขาได้มา ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เขาก็เลยได้อยู่แถวนี้นะครับ แล้วเราก็ได้เห็นกันนะครับทุกคน อันนี้นะครับสิ่งที่คนลาวนะครับมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็ดิ้นรนนะครับทุกคน เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีข้าวกินก็จริง มีบ้านให้อยู่ก็จริงนะครับ แต่ยุคสมัยนี้กันนะครับทุกคน ก็คือแบบว่าเดือดร้อนหรือว่าเงินคำกันนะครับ ก็เราก็จะได้มาอาศัยทำงานแบบนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนผมหรือผัวเมียเขาก็มาทำงานกัน ก็มาเป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะครับทุกคน ทำความสะอาดอยู่ในเป็นคอนโดนะครับ หรืออยู่ในห้างกันนะครับ ก็คือแบบเขามาทำงานกัน เพิ่งกลับมาได้ประมาณเดือนกว่าได้ 2 เดือนแล้วเนาะ ประมาณนี้ 2 เดือนนะ 2 เดือนแล้วนะครับทุกคน แล้วยังปีแบบแฟนของเพื่อนผมนะครับทุกคน เขาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะ คือแบบคนทางบ้านเขาหรือเป็นวัยรุ่นอย่างประมาณเพื่อนผมคนนี้แหละ เขาก็มาทำงานอยู่ที่นี่หมดเลย บางบ้านนะครับ หรือบางหลังคาเรือนนะ เขาก็มาทั้งพ่อทั้งแม่มาทั้งลูกนะครับ มีห้าคนหกคน เขาก็มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยหมดเลยนะครับ อย่างเพื่อนผมเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปบ้านแฟนเขามาใช่ไหมครับ แต่ละบ้านแต่ละหลังคานะครับ เขามีแต่บ้านสวยๆ งามๆ ไปหมดเลย ก็เพราะว่าลูกหรือว่าลูกหลานของเขานะครับ เขามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เขาก็จะเอาเงินนี่แหละครับไปสร้างบ้านนะครับ มีบ้านหลังคาเรือนนะครับ เพื่อนของผมก็บอกว่าเขายังไม่มีแต่นาทำเลย หรือว่าไม่มีข้าวกิน เขาก็มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เขาสิ่งที่จะได้ข้าวหรือว่าได้สิ่งที่เรามาซื้อกินอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ แล้วก็ได้สิ่งที่ตอบแทนก็เยอะแยะมากมายนะครับ หรือว่าเป็นข้าวนะครับ หรือว่าเป็นอาหารการกินนะครับ หรือว่าเป็นบ้านสวยๆ อะไรแบบนี้ครับ สบายดี
ສະບາຍດີ. ເຂີຍຈະຊື້ຫຍັງຝາກມາໝົດເລີຍ.
นี่ก็คือน่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นหมู่เขานะครับ อยู่ในคอนโดนี่ครับ อยู่ในห้องนะครับทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้จักนะ
ກິນແລ້ວ.
ໂອ້ ນີ້ຈະມາກິນຢູ່ ໝູ່ມາຫຼິ້ນ ໝູ່ຢູ່ບ້ານ.
ทำกับข้าวอยู่ เรียกมาเล่นนำนี่ นี่ก็คือเพื่อน อันนี้เป็นคนลาวบ่
เป็นคนลาว อันนี้เป็นน้องเขย
อ๋อ อันนี้คือเป็นน้องเขยนะ เป็นเพื่อนผม
น้องสาว
อ๋อ แฟนเพื่อนผมก็คือเป็นน้องเหรอ เป็นน้องสาวเอื้อย โอ้ นี่ครับ เขามาทำงาน นี่อยู่แขวงหยังนะ
ຢູ່ແຂວງອຸດົມໄຊ.
นี่ครับ นี่ก็คือเป็นคนอุดมไซนะครับ มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับ สบายดีนะครับ
ສະບາຍດີ.
สบายดี <laughs> ครับ ก็คนลาวมาอยู่เยอะนะทุกคน เขาว่าการเป็นการอยู่ของอยู่ที่เมืองไทยนะครับ หรือว่าคนลาวนะ เขาจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับ ว่ามีห้องเช่าหรือว่ามีที่นอนนะ ตอนแรกเพื่อนผมเขาไปอยู่คอนโดอีกที่หนึ่งนะ ก็เป็นห้องดีๆ นะ ห้องจะใหญ่กว่านี้หรือว่ายาวกว่านี้นะ สะดวกสบายนะครับ มีห้องน้ำแบบส่วนตัวนะครับ แต่เพื่อนผมเขาย้ายที่ทำงานหรือว่าบอกหัวหน้าอะไรประมาณนี้แหละครับทุกคน หรือว่าย้ายกันที่อยู่นะครับ เขาเลยมาอยู่ที่นี่นะ งานมันก็จะเบาขึ้น มีเวลาหรือว่าประมาณนี้นะครับ มีเวลาพักผ่อนนะครับ แล้วก็งานมันก็จะไม่ใช้เวลาจะเยอะมากอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าอยู่ตรงนั้นนะ หรือเป็นห้างใหญ่ๆ ห้างหลังสักห้างหนึ่งเนี่ยครับ ก็อยู่แถวกรุงเทพนี่แหละครับ แต่ว่า เพื่อนผมเขายังไม่เคยเจอเลยแบบนี้นะครับ เขาเลยแบบว่าไม่ไหวอะไรประมาณนี้ครับ เขาเลยย้ายมาทำงานอยู่แถวนี้นะครับ แต่ว่าก็เขามากับเป็นบริษัทนะครับทุกคน อันนี้นะครับ ก็ผมถามข้อมูลอะไรแบบนี้กับเพื่อนผมเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะออกมาเล่านะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะทำกับข้าวกินกันทุกคน ไปไหนอ่ะ เอาเขียง อ๋อ โอเคครับทุกคน นี่ครับ ก็อันนี้ครับ ก็คือเพื่อนผมเขามาอยู่แบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้มาเห็นเนี่ยเป็นห้องเล็กๆนะ อย่างคนลาวคนอื่น สิ่งที่เขาเคยออกมาเล่านะครับ เขาบอกว่าเป็นห้องที่เคยเล็กมากนะครับ อยู่ที่คอนโดนะ แต่สิ่งที่ผมได้มาเห็นนะครับ เพื่อนผมได้มาอยู่นะครับ ยังห้องเล็กกว่าสิ่งที่ผมได้อยู่ที่คอนโด อยู่ทาง ผมอยู่ข้างนอกอีกนะครับทุกคน อันนี้คือแบบเล็กจริงนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เล็กจริง